ครับ
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องฮะนี่เป็นระดับขั้นตอน ใกล้จะสุดท้ายแล้วฮะของการลงสีก็คือการ ลงสีพื้น สีน้ำตาลเข้มให้เท่ากันหมดทั้งชิ้นงาน นะครับ ปกติเขาต้องใส่ถุงมือนะฮะ แต่ว่าวันนี้ที่เราไม่ใส่นะครับเหตุผลที่ไม่ใส่คือไม่มี มันก็จะทำให้มือเปอะบ้างไม่มากก็น้อย แต่เกิดเป็นลูกผู้ชายแล้ว การเปิดเพียงแค่นี้ไม่ถือว่าเป็นมลทินของชีวิต นะฮะใช้มือละเลงไป
เนี่ยเหรอ
ให้มันได้สีกันอย่าให้มันเท่ากันนัก เหตุผลที่ไม่ให้สีมันเท่ากันเพราะว่าทำไม่ได้ คนนี้เขามีความสามารถกว่านี้เขาจะทำให้สีเท่ากันได้ แต่ผมทำไม่ได้
ผมเพิ่งเป็นนักเรียนครับ
ครับ ก็จะลงให้มันด่างๆไว้บ้าง มันก็อาจจะดูดีนะฮะ ที่มันดูดีคือมันทำเรียบเท่ากันไม่ได้ ทั้งหมดก็จะเป็น อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวขั้นต่อไปก็คือการเป็นการแต่งละเอียด ตรงไหนที่เราต้องการให้เข้มจัด ตรงไหนที่ให้อ่อนเพื่อให้สีตัดกัน นะเราก็จะมานั่นอีกทีหนึ่งโดยการใช้ สำลี พันปลายไม้หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า cotton bud นะฮะ cotton bud นี่หมายถึง ฝ้ายที่มาพันปลายไม้
ตำรวจไม่ต้องอธิบายก็ได้ว่า